กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เจ้ากระต่ายผู้ทะนงตนตัวหนึ่งท้าแข่งกับเต่าเพราะรู้ว่าเต่าเนี่ยคิดว่าเต่าเป็นตัวขาสั้นงุ่มง่ามทำยังไงก็ไม่ชนะตัวเองแน่นอน วันแข่งกระต่ายขายาวกว่าก็วิ่งวิ่งวิ่งไปจนเกือบจะถึงเส้นชัยแต่ว่าด้วยความชะล่าใจเลยขอแอบแวะนอนพักใต้ต้นไม้แป๊บหนึ่งเพราะคิดว่ายังไงตัวเองเนี่ยก็ต้องชนะแน่นอน
เฮ้ยกระต่าย พี่ไอ
มาทำไม
มาทำเสียงประกอบไงแม่กระต่ายกับเต่าใครๆเขาก็เล่าได้เป๊ะๆบานๆนะ
มาฟ้าเล่าต่อสิครับ
ฟ้าเล่าต่อแล้วนะ เจ้าเต่าก็ใช้ขาสั้นๆของตัวเองเดินเดินเดินไปเรื่อยๆ จนในที่สุดความอดทนก็ทำให้เจ้าเต่าเดินแซงหน้ากระต่ายที่หลับอยู่ไป
เต่าสู้สู้เต่าสู้สู้
เจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมา ก็รีบวิ่ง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 ตามแต่ว่าไม่ทันซะแล้วเพราะว่าเต่าเนี่ยนำหน้าเข้าเส้นชัยไปนิดเดียวเอง
โอ้ย
เก่งไหม <laughs> นี่ประวานนิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น แล้วความประมาทเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งความล้มเหลว
น่าสงสารกระต่ายเหมือนกันนะครับนะฟ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตะวันก็ต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะลูก แล้วก็ต้องไม่เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ เก่งที่สุดเลยเนอะ ชื่นใจนะคะจริงๆเลย
BugAboo อินเตอร์